นะ
อืม
ถ้า อุดอู้ไม่มีการระบายอากาศพลังจะเคลื่อนตัวไม่ได้
อืม
ก็คือหมายถึงมีอากาศเนี่ยเคลื่อนตัวต่อไปถ้าพลังไม่เคลื่อนถ้าไม่มีอากาศที่เคลื่อนตัวต่อไป
อืม
นะฮะ พลังก็ไม่เคลื่อนตัวเพราะว่าบางบ้านเนี่ย
อืม
ติดแอร์
อืม
แล้วทั้งวันทั้งเดือนทั้งปี ไม่เคยเปิดหน้าต่างเลย
อืม
เก็บอากาศเก่าไว้ตลอดเวลาเลย มีกระแสลมก็เกิดจากเครื่องแอร์ ซึ่งก็คือดูดเอาอากาศเก่า
เข้าแล้วก็วนอยู่อย่างนี้
แล้วก็วนอยู่มีแต่ลมกับความเย็นแต่เข้าใจว่านั่นคืออากาศ นั่นคืออากาศใหม่ซึ่งในลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นภาวะหยิน
อืม อืม อืมอืม
ก็คือลมหายใจเราหายใจเข้าไปภาวะหยางเข้าปล่อยภาวะหยินออกมา
หยินเข้าหาแอร์อืม
พัดลมเป่าไป ไปอยู่ตามมุมตามซอกอากาศที่นิ่งกลายสภาพเป็นหยินเพราะฉะนั้นนานวันเข้าเนี่ยมันก็เกิดภาวะหยินลักษณะเหมือนอย่างที่เวลาเราเข้าไปแล้วเราได้กลิ่นอับชื้น
อืม อืม
ส่วนอากาศที่นิ่งที่ไม่มีการถ่ายเทพอเข้าไปสัก ชั่วครู่สั้นๆเราก็จะเริ่มรู้สึกเหงื่อซึมๆเริ่มเหนียวเหนียวตัว
อืม อืม
หรือจมูกเนี่ยได้กลิ่นความชื้น
อืม
เนี่ยลักษณะนี้เป็นภาวะอัปมงคล
อืม
การระบายอากาศที่ดีหมายถึงมีการแลกเปลี่ยนอากาศ แต่โดยหลักก็คืออากาศที่เข้ามากกว่าอากาศที่ออก